สวัสดีครับ จากล่าตำนาน EP ที่แล้วนะครับ ผมได้พูดถึงเรนน์เลอชาโตไปนิดนึงนะครับ และวันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับ ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของทฤษฎีสมคบคิดแมรี่แม็กดาลีนยังไงนะ ความเป็นมายังไงและเกิดอะไรขึ้นที่นั่นบ้าง เราไปฟังกันเลยนะครับ เรื่องราวของเรนน์เลอชาโตนั้นเริ่มเป็นที่สนใจก็ต่อเมื่อถูกหนังสือ The Holy Blood and the Holy Grail นะครับกล่าวถึงนะ โดยในหนังสือได้กล่าวอ้างว่า สถานที่นี้หรือปราสาทแห่งนี้มันคือที่ซ่อนของจอกศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนตามหากันมาอย่างยาวนาน โดยในหนังสือได้กล่าวว่าแท้จริงแล้วจอกนั้นไม่ได้ใช่อย่างที่เราเข้าใจว่าเป็นที่ใส่น้ำหรือที่รองโลหิตของพระเยซูแต่อย่างใดนะครับ แต่ที่จริงแล้วมันก็คือสายเลือดศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสายเลือดนี้ผู้แต่งก็ได้บอกว่ามันคือสายเลือดของพระเยซูนั่นเองเรนน์เลอชาโตในปัจจุบันนั้นเป็นเมืองขนาดเล็กนะครับที่อยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศสนะที่ติดพรมแดนของสเปน แม้เมืองนี้นะครับจะเล็กแต่ก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆนะครับนับมาตั้งแต่ยุคโรมันที่มีชาวโรมันเข้ามาแผ่อำนาจในแถบนี้ จนกระทั่งหมดอำนาจไปและก็ได้มีชนเผ่าบาบาเลียนนะครับที่เรียกว่าชนเผ่าวิซิกอตที่มาปักหลักในบริเวณนี้นะและได้สร้างปราสาทและกำแพงเมืองขึ้นมารอบๆตามประวัติศาสตร์ท้องถิ่นคือเล่ากันว่านะครับในตอนที่ชาววิซิกอตบุกเข้าไปที่อิตาลีนะก็ได้นำทรัพย์สมบัติมากมายกลับมาด้วย โดยในจำนวนสมบัติมากมายนั้นเป็นของศาสนจักรของโรมันคาทอลิกนะครับที่ได้นำมาจากเยรูซาเล็มตั้งแต่สมัยที่ชาวโรมันบุกไปทำลายพระวิหารนะครับที่เยรูซาเล็มนะและได้นำสมบัติมากมายนั้นกลับมาด้วย และก็ได้ถูกชาววิซิกอตปล้นไปอีกทอดหนึ่งจนกระทั่งชาววิซิกอตนะครับหมดอำนาจลงและก็ได้มีชนเผ่าแฟรงค์นะครับเข้ามาอาศัยต่ออยู่ในช่วงศตวรรษที่ 7-8 นะครับเป็นต้นมาและในระหว่างนั้น บริเวณแถบนี้ก็ได้มีชาวยิวที่โดนขับไล่มา และได้มาลงหลักปักฐานอยู่ที่นี่ และหนึ่งในกลุ่มชาวยิวทั้งหลายที่ได้อพยพมานั้นก็มีชาวคณะของแมรี่แม็กดาลีนนะครับที่ได้ตัดสินใจมาอยู่ณที่แห่งนี้นะ ในทางความเชื่อในแถบนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นเอกเทศต่างไปจาก ยุโรปทั่วไปนะครับ เพราะแถบนี้ทั้งคริสต์ทั้งยิวแล้วก็ทั้งพวกเพแกนก็ได้ผสมปนเปกันไปมาเหมือนกับบ้านเรานี่แหละครับคือหลายคนอาจจะคิดว่าเราเป็นพุทธนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ คือเรานับถือศาสนาที่เรียกว่าศาสนาไทยนะที่ประกอบไปด้วยพุทธพราหมณ์ผี นั่นแหละมันคล้ายๆกับบ้านเรานี่แหละ อีกทั้งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยยังเป็นพื้นที่ที่แมรี่แมกดาลีนนะครับที่เป็นสายตรงจากพระเยซูเข้ามาอาศัยและเผยแผ่คำสอน คือแล้วทำไมต้องไปสนใจโรมันคาทอลิกด้วยใช่ไหมล่ะ คือสู้เราเคารพแมรี่แมกดาลีนที่เป็นคนใกล้ชิดของพระเยซูจะไม่ดีกว่าเหรอ อะไรประมาณนั้น หลังจากที่ชาวแฟรงค์เข้ามาก็ได้ก่อตั้งอาณาจักรขึ้นนะครับ และราชวงศ์แรกที่ปกครองก็คือราชวงศ์เมโรวิงเจียน ซึ่งเรนเลอชาโตก็อยู่ในเขตอาณาจักรแฟรงค์ด้วยเช่นกัน โดยอยู่ภายใต้แคว้นตูลูสนะครับซึ่งถูกปกครองด้วยเขาแห่งตูลูสที่ได้นับถือศาสนาท้องถิ่นและโบสถ์แมรี่แม็กดาลีนที่อยู่ในเรนเลอชาโตด้วยเช่นกัน เขาแห่งตูลูสนั้นมีความสนิทกับเหล่าอัศวินเทมพลาด้วยนะครับ คือสนิทเป็นอย่างมาก ในศตวรรษที่ 12-13 นะในบริเวณของเขตอำนาจของเขาแห่งตูลูสก็ได้เป็นศูนย์กลางของนิกายคาธานะครับ ซึ่งผมก็ได้พูดถึงบ่อยๆว่าเกี่ยวข้องกับจอกศักดิ์สิทธิ์นั้นยังไง แต่สุดท้ายนิกายนี้ก็ได้ถูกทำลายลงจากศาสนาจักรนะครับ ที่ให้เหตุผลว่าพวกคาธานั้นคือพวกนอกรีตจึงต้องกำจัดทิ้งนั่นเอง ในช่วงศตวรรษที่ 14 ก็ได้มีทหารชาวคาตาลันนะครับได้เข้าไปขุดสมบัติในที่นั้นนะ ซึ่งชาวคาตาลันได้บุกเข้าทำลายโบสถ์และปราสาทต่างๆ ลงไปด้วยเป็นจำนวนมาก จนกระทั่งเวลาผ่านไปก็ได้มีลูกหลานของเหล่าอัศวินเทมพลาได้เข้าไปจับจองพื้นที่ตรงนั้น ส่วนเรนเลอชาโต้ก็ได้มีตระกูลวัวซองนะครับได้เข้าไปบูรณะปราสาทและโบสถ์ขึ้นมาใหม่ จนกระทั่งในศตวรรษที่ 15 นะครับเรนเลอชาโต้ก็ได้ตกไปอยู่ในมือของขุนนางตระกูลโอโป จนกระทั่งมาตกอยู่ในมือของโอโปคนสุดท้ายก็คือฟรังซัวเดโอโปที่ถือสิทธิ์มาตั้งแต่ปี 1732 นะครับจนกระทั่งเสียชีวิตและส่งต่อการดูแลให้กับภรรยาที่ชื่อว่าแมรี่เดอเนเกรดาเบลส จนกระทั่งเธอเสียชีวิตลงเมื่อปี 1781 นะครับ ซึ่งก่อนเสียชีวิตเธอก็ได้บอกความลับบางอย่างที่เกี่ยวกับสมบัติของตระกูลที่เก็บซ่อนไว้ในเรนเลอชาโตให้กับพระรูปหนึ่งที่ชื่อว่าอองตวนบิกู ที่เป็นคนดูแลโบสถ์ประจำตระกูลนะครับ และเรื่องราวของเรนเลอชาโตก็ได้เริ่มต้นขึ้น หลังจากที่แมรี่เดอเนเกรเสียชีวิตลงก็เริ่มมีเสียงเล่าลือถึงเรนเลอชาโตนะครับว่าเก็บซ่อนสิ่งของล้ำค่าเอาไว้มากมาย ซึ่งสิ่งล้ำค่าเหล่านั้นเชื่อกันว่าน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยโรมันแล้ว ซึ่งอาจซ่อนอยู่อย่างเป็นปริศนาณที่ใดที่หนึ่งภายใต้สิ่งก่อสร้างในอาณาบริเวณปราสาทเรนเลอชาโตแห่งนั้น แต่ไม่เคยมีใครตีปริศนาได้นะครับ จึงไม่มีใครทราบว่าสิ่งนั้นคืออะไรกันแน่ มีแต่เพียงคนในตระกูลที่ครอบครอง ซึ่งสืบทอดกันมาจากตระกูลสู่ตระกูลเท่านั้นที่จะทราบ แต่แมรี่เดอเนเกรดาเบสนั้นไม่มีทายาทนะครับ เธอจึงต้องบอกความลับให้กับพระองค์ตวนบิกู เพื่อให้ความลับนั้นไม่ต้องตายไปพร้อมกับเธอ พระบิกูจึงเป็นทายาทผู้พิทักษ์ความลับของสิ่งล้ำค่าที่ซ่อนไว้เป็นรุ่นต่อมานะครับ ซึ่งท่านก็เก็บความลับนี้เอาไว้อย่างเงียบสนิท และไม่เคยแพร่งพรายให้ใครทราบ โดยเก็บซ่อนสิ่งนั้นไว้ตรงฐานของเสาหินโบราณต้นหนึ่งภายในโบสถ์และตั้งปริศนากำกับไว้เพื่อจะบอกถึงสิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ตรงแผ่นหินเหนือหลุมฝังศพของแมรี่เดอเนเกรดาเบส เพื่อป้องกันไม่ให้ความลับนั้นสูญหายไปตลอดกาลถ้าหากว่าท่านเป็นอะไรไปนะครับ แต่พระองค์ตนบิกูก็สามารถเก็บความลับนี้อยู่ได้เพียงแค่ถึงปีคศ 1792 เท่านั้น เมื่อกระแสการปฏิวัติฝรั่งเศสเริ่มรุนแรงขึ้น จึงทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับขึ้นทั่วประเทศนะ พระบิกูนั้นอยู่ฝ่ายกษัตริย์นะครับจึงอยู่ตรงข้ามกับฝ่ายสาธารณรัฐ ท่านจึงตกเป็นเป้าหมายโจมตีของชาวบ้านนะครับที่เป็นฝ่ายสนับสนุนฝ่ายปฏิวัติอยู่นะครับจนเมื่อกระแสต่อต้านเริ่มรุนแรงขึ้น ท่านจึงต้องหลบหนีออกจากเรนเลอชาโตแล้วเดินทางข้ามไปยังแผ่นดินสเปนนะครับแต่หลังจากที่หนีไปอยู่ในสเปนได้เพียงปีเดียว พระองค์ตวนบิกูก็ต้องจบชีวิตลงที่นั่น โดยไม่มีโอกาสกลับมาที่เรนเลอชาโตอีกเลย หรือไม่ได้มีโอกาสแม้แต่ถ่ายทอดความลับของสิ่งล้ำค่าที่ถูกฝังอยู่ที่นั่นให้แก่ผู้พิทักษ์คนต่อไปเลยแม้แต่คนเดียว หลังจากที่การปฏิวัติสำเร็จลงนะครับในปีคศ 1799 นะครับทรัพย์สมบัติของเหล่าเชื้อพระวงศ์และขุนนางต้องถูกยึดเข้ารัฐไปจนหมดสิ้น ซึ่งเรนเลอชาโต้ก็เป็นอีกหนึ่งแห่งนะครับที่ถูกชาวบ้านบุกเข้ายึดและเข้าไปรื้อค้น เพื่อหาทรัพย์สมบัติและสิ่งล้ำค่าตามคำเล่าลือนะครับแต่ก็ไม่มีใครพบสมบัติล้ำค่า ดังที่ว่ามาเลยสักราย ซึ่งหลังจากพระองค์ตวนบิกูหลบหนีออกจากสถานที่แห่งนั้นนะครับในปีคศ 1792 นะเรนเลอชาโต้ก็ถูกทิ้งร้างไปโดยไม่มีคนมาดูแลเป็นเวลานานหลายปีจนกระทั่งล่วงเลยเกือบเป็น100 ปีนะครับจึงได้มีพระอีกรูปหนึ่งเข้าไปทำการฟื้นฟู พระรูปนี้มีชื่อว่าฟรองซัวเบเลนเจอร์โซนิเยได้เดินทางไปยังเรนเลอชาโต้ในปีคศ 1885 เพื่อเข้าไปฟื้นฟูโบสถ์เก่าที่นั่นให้กลับมาเป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนาของชาวบ้านให้แถบนั้นได้อีกครั้ง ด้วยความใฝ่รู้ของโซนิเยนะครับก็ได้ทำให้เขาเป็นคนช่างอ่านช่างจดจำ จนสามารถเรียนรู้ภาษาต่างๆได้มากมายนะครับทั้งภาษาละตินฮิบรูจนไปถึงภาษากรีกโบราณเลย ด้วยความใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาของพระโซนิเยนะครับจึงทำให้ทราบเรื่องราวของเรนเลอชาโต้นะเป็นอย่างดี และสนใจที่จะเข้าไปทำความรู้จักกับปราสาทโบราณแห่งนี้อย่างละเอียด ช่วงที่พระโซนิเยไปถึงเรนเลอชาโต้ครั้งแรกในปีคศ 1885 นะครับ คือตอนนั้นน่ะชุมชนนี้มีจำนวนชาวบ้านที่ปักหลักอาศัยอยู่เพียง 300 คนเท่านั้น และเมื่อท่านเข้าไปอาศัยอยู่ที่นั่น แล้วท่านก็เริ่มมองหาผู้ที่จะมาทำหน้าที่เป็นแม่บ้านให้นะครับ จนได้พบกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งในหมู่บ้านแห่งนี้ก็คือครอบครัวเดอนาโน ครอบครัวเดอนาโนได้ให้บุตรสาวคนหนึ่งนะครับอายุ 18 ปีนะที่ชื่อว่าแมรี่เดอนาโนเข้าไปทำหน้าที่เป็นแม่บ้านให้กับพระโซนิเย และสิ่งแรกที่พระโซนิเยเข้าไปปรับปรุงที่แห่งนี้ก็คือโบสถ์แห่งแมรี่แม็กดาลีนนั่นเอง ซึ่งมีสภาพทรุดโทรมเป็นอย่างมากนะครับในเวลานั้น แต่แล้วเพียงแค่ไม่กี่เดือนที่โซนิเยเข้าไปปักหลักอาศัยอยู่ภายในปราสาทเรนเลอชาโตแห่งนั้น ก็เริ่มมีความผิดปกติเกิดขึ้นกับท่าน จนชาวบ้านแถบนั้นรู้สึกผิดสังเกตนะครับจากพระซึ่งมีบุคลิกเรียบร้อยในตอนที่เข้ามาที่นี่ใหม่ๆนะกลายเป็นพระที่มีความแข็งกร้าว aggressive ก้าวร้าว ชาวบ้านเริ่มมีความรู้สึกเช่นนี้จากการเทศนาของท่านนะครับที่เริ่มใช้น้ำเสียงก้าวร้าวเต็มไปด้วยอารมณ์ทั้งที่ตอนมาใหม่ๆนะท่านเทศนาแบบสุขุมถ่อมตนเป็นอย่างมาก สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือท่านเริ่มวิพากษ์วิจารณ์นะครับการเมืองของฝรั่งเศส หลังจากการปฏิวัติอย่างเผ็ดร้อนเป็นประจำทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่เคยแตะต้องเรื่องการเมืองมาเลยแม้แต่น้อย คนในหมู่บ้านยังเล่าลือกันอีกด้วยว่าพวกเขามักจะได้ยินเสียงการขุดและทุบพื้นนะครับในเวลากลางคืนนะดังมาจากโบสถ์ซึ่งก็มีบางคนเห็นพระโซเนเยเดินไปเดินมาอยู่บริเวณสุสานในยามวิกาลคล้ายกับกำลังสำรวจหรือขุดหาอะไรสักอย่างนอกจากพฤติกรรมที่น่าสงสัยของท่านแล้วยังมีเรื่องการเงินของท่านนะครับที่ได้มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับที่มีเงินมาจับจ่ายใช้สอยและซ่อมแซมโบสถ์ซ่อมแซมปราสาทอยู่ตลอดเวลาไม่รู้จักจบสิ้น ทั้งที่ตอนเดินทางมาใหม่ใครๆก็มักพูดถึงท่านกันว่าเป็นพระที่สมถะนะครับจนชาวบ้านต้องนำข้าวของมาถวายนะครับเพราะเกรงว่าท่านจะลำบากพอท่านมีเงินมีทองขึ้นมาทันตาสามารถจ้างคนมาปลูกสร้างอาคารหลังใหม่ขึ้นในบริเวณที่ดินของปราสาทอีกหลายหลังชาวบ้านจึงต่างพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระโซเนเยว่าท่านอาจไปขุดพบสิ่งล้ำค่าตามที่มีการเล่าลือกันหรือเปล่านอกจากนี้ชาวบ้านยังสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงซึ่งเกิดขึ้นกับชีวิตส่วนตัวของท่านอีกด้วยนะครับคือแบบท่านเริ่มมีชีวิตที่หรูหราขึ้นเริ่มคบหาบุคคลที่มียศมีตำแหน่งชาวบ้านจึงมักเห็นคนแปลกหน้านะครับเดินทางมาที่เรนเลอชาโต้บ่อยครั้งสำหรับเบื้องหลังในความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับพระโซเนเยนะครับในหนังสือ The Holy Blood and the Holy Grail กล่าวว่าท่านได้ค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่อันเป็นสมบัติล้ำค่าตามที่เล่าลือกันนั้นนะก็คือความลับของแมรี่เดอเนเกรดาเบสที่ให้พระองค์ตวนบิกูเป็นผู้เก็บซ่อนนั่นเองแม้ว่าพระบิกูจะไม่ได้บอกที่ซ่อนความลับนี้แก่พระโซเนเยด้วยตัวเองนะครับแต่ก็ได้ตั้งปริศนาเพื่อบอกที่ซ่อนเอาไว้และพระโซเนเยก็เป็นผู้ตีความที่สลักไว้บนแผ่นหินเหนือหลุมศพของแมรี่ได้และสามารถค้นพบแผ่นหนังซึ่งเป็นบันทึกโบราณจำนวน4แผ่นที่ซ่อนอยู่ตรงฐานเสาหินโบราณในโบสถ์บันทึกนั้นนะครับเขียนด้วยภาษาซึ่งยากจะเข้าใจได้นะครับถึงแม้พระโซเนเยจะเชี่ยวชาญหลายภาษาก็ตามแต่ท่านก็ไม่อาจแปลหรือตีความใดๆออกเลยท่านจึงนำแผ่นหนังเหล่านั้นไปพบกับบิชอปแห่งคาคาซอนคือเฟลิกซ์ซาแซนบิยัตซึ่งได้แนะนำให้พระโซเนเยไปพบกับนักถอดรหัสอักษรผู้หนึ่งชื่อเอมิลอุฟเฟในกรุงปารีสและหลังจากที่พระสุริยกลับจากปารีสนะครับครั้งนั้นเองชีวิตของท่านจึงเกิดการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลันกล่าวกันว่าสิ่งที่เขาค้นพบนั้นไม่ได้เป็นเพียงแผ่นหนังบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ธรรมดานะครับแต่มีการเฉลยปริศนาของสิ่งที่ล่ำลือกันว่าเป็นสมบัติล้ำค่าซึ่งซ่อนอยู่ในที่แห่งนั้นเอาไว้สิ่งล้ำค่าดังกล่าวไม่ใช่แก้วแหวนเงินทองที่อ้างและเล่ากันว่าเป็นของอัศวินเทมพลาที่เป็นผู้นำมาซ่อนไว้แต่อย่างใดนะครับแต่มันมีความสำคัญถึงขนาดที่สามารถทำให้ผู้ที่ค้นพบเกิดความร่ำรวยได้เลยทีเดียวสิ่งนั้นก็คือสุสานโบราณซึ่งอยู่ลึกลงไปใต้ดินของปราสาทเรนเลชาโตและพระโซเยก็ได้พบเห็นสิ่งนั้นด้วยตาของท่านและนำไปใช้ต่อรองเพื่อสร้างความร่ำรวยนั่นเอง ตั้งแต่กลับจากปารีสครั้งนั้นนะครับพระโซเนเยเริ่มเปลี่ยนไปอย่างผิดหูผิดตานะครับบัญชีของโบสถ์เริ่มมีเงินไหลเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนสามารถสั่งข้าวของเข้ามาตุนเอาไว้ได้ครั้งละมากๆนอกจากนี้ยังสามารถจ่ายเช็คให้แก่ช่างในการปรับปรุงซ่อมแซมโบสถ์เป็นจำนวนเงินมากถึง 200,000 ฟรังอีกด้วยนะ หลังจากนี้นะครับยังมีการกล่าวถึงชีวิตที่เปลี่ยนไปของพระโซเนเยด้วยว่าท่านเริ่มใช้ชีวิตแบบเศรษฐีทานอาหารหรูดื่มไวน์ราคาแพงและยังมักชอบเปิดปราสาทเรนเลอชาโตเป็นที่จัดเลี้ยงโดยจะเชิญให้มิตรสหายที่เป็นชนชั้นสูงเข้ามาเที่ยวและพักค้างอยู่เป็นประจำและในความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับแม้แต่แม่บ้านที่ทำงานให้ก็คือแมรี่เดอนาโนนั้นก็ได้พลอยได้รับอานิสงส์ของความร่ำรวยนี้ไปด้วยเธอเริ่มกลายเป็นสาวรสนิยมสูงและแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่หรูหรานั่นเอง ถึงแม้พระโซเนเยจะเริ่มใช้ชีวิตที่หรูหราขึ้นนะครับก็ตามแต่ก็มักจะเก็บตัวอยู่ในปราสาทนะครับถ้าหากไม่ได้ออกทำภารกิจทางศาสนาหรือต้อนรับแขกแล้วท่านมักจะเก็บตัวอยู่ที่หอคอยแมกดาลาตลอดเวลาทั้งวันโดยแทบไม่ได้ย่างกรายออกจากที่นั่นเลย แต่ชีวิตอันหรูหราของพระโซเนเยที่เรนเลอชาโตก็ดำเนินไปจนถึงปีคศ 1901 เท่านั้นนะครับเพราะเมื่อบิชอปบิยาตผู้อุปถัมภ์ค้ำชูคนสำคัญของท่านเริ่มประสบปัญหาด้านสุขภาพจนต้องย้ายไปรักษาตัวที่เมืองอื่นผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่เจ้าคณะแทนท่านบิชอปก็คือบิชอปพอลเฟลิกซ์นั่นเองและตั้งแต่เริ่มเข้ารับตำแหน่งนะครับบิชอปท่านนี้ก็เกิดความขัดแย้งกับพระโซเนเยมาโดยตลอดนะสาเหตุเกิดจากที่บิชอปพอลเฟลิกซ์พยายามจะซักไซ้พระโซเนเยนะครับว่าสิ่งที่พบและสิ่งที่เป็นที่โจษจันกันอยู่บ้านนั้นคืออะไรกันแน่พระโซเนเยก็ตอบกลับอย่างหัวเสียว่ามันไม่ใช่ธุระอะไรของท่านนับตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มเปิดศึกกันระหว่างพระธรรมดารูปหนึ่งกับบิชอปที่มีอำนาจเหนือกว่าจนกระทั่งถึงปีคศ 1909 นะครับบิชอปพอลฟิลิปก็สบโอกาสและออกคำสั่งย้ายพระโซเนเยนะไม่ให้รับผิดชอบดูแลโบสถ์นี้อีกต่อไปโดยให้ท่านไปประจำอยู่ที่โบสถ์ของหมู่บ้านเล็กๆอีกแห่งหนึ่งซึ่งไปพักอาศัยที่วิลล่าเบทาเนียนะครับซึ่งอยู่ห่างออกไปจากโบสถ์เดิมไม่ไกลนะวิลล่าแห่งนี้นั้นก็เป็นสมบัติอีกสมบัติหนึ่งของพระโซเนเยนะครับและสร้างขึ้นด้วยเงินที่ท่านได้มาอย่างเป็นปริศนานั่นแหละเพื่อเตรียมเอาไว้สำหรับเป็นที่พักยามบั้นปลายชีวิตของตัวเองไงจนกระทั่งในปีคศ 1917 นะครับพระโซเนเยก็ได้สิ้นลมด้วยโรคหัวใจส่วนศพของท่านก็ถูกนำไปฝังไว้ที่สุสานในเรนเลอชาโตนั่นเอง ซึ่งในช่วงเวลาก่อนที่ท่านจะสิ้นใจนะครับก็มีเพียงแม่บ้านแมรี่เดอดาโนเท่านั้นนะครับที่อยู่กับท่านจนถึงนาทีสุดท้ายของชีวิตแมรี่เดอดาโนนั้นจึงเป็นผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดเรื่องสมบัติล้ำค่าที่ท่านพบและได้รับมอบทรัพย์สินต่างๆของท่านทั้งหมดไว้แม้กระทั่งหนังสือและสมุดบันทึกต่างๆที่ท่านเคยเขียนเอาไว้เธอก็นำไปขายให้แก่สมาคมกิจการซื้อขายหนังสือที่อังกฤษโดยคาดไม่ถึงว่าในบันทึกนั้นจะมีสิ่งที่พระโซเนเยถอดความปริศนาเอาไว้รวมอยู่ด้วยและบันทึกเล่มนี้เองที่ภายหลังได้ถูกนำมาใช้เป็นแนวทางในการสืบค้นความลับของเรนเลอชาโต นำซ้ำว่ากันว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับพวกนาซีซึ่งได้รับทราบข้อมูลว่ามีสิ่งล้ำค่าซ่อนอยู่ในเรนเลอชาโตด้วยก็ได้บุกเข้าไปที่นั่นเพื่อค้นหาสิ่งนั้นเช่นกันแต่ก็ไม่มีผู้ใดพบหรือได้อะไรติดมือกลับมา นาซีนี่ไม่ยอมพลาดอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะจนกระทั่งภายหลังนะครับจบสงครามโลกครั้งที่2นะในปีคศ 1946 แมรี่ เลอนาโนก็ได้นำทรัพย์สินที่ได้รับออกมาขายอีกครั้งซึ่งครั้งนี้เธอได้นำที่ดินไปจำนองไว้กับนักธุรกิจผู้หนึ่งชื่อว่าโนเอล คอบู โนเอล คอบูเป็นคนที่สนใจในเรื่องราวอันลึกลับของเรนเลอชาโต้นะครับเขาจึงพาครอบครัวย้ายเข้าไปพักอาศัยอยู่ที่นั่นในช่วงเวลาหนึ่งซึ่งแมรี่เลอนาโนก็ทำหน้าที่เป็นแม่บ้านให้กับครอบครัวนี้ต่อไปนะครับโนเอล คาบูนั้นมีบุตรสาวคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าแคลร์ซึ่งเธอก็มักจะไปคุยกับแมรี่บ่อยๆเธอเคยถามแมรี่ตรงๆนะครับว่าที่เรนเลอชาโต้นั้นมีความลับอะไร แต่แมรี่ก็ไม่เคยบอกเธอมาตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับแมรี่เดอดาโนก็ได้บอกกับแคลร์อย่างเป็นปริศนาว่าภายหลังจากฉันตายไปพ่อของเธอนั้นจะร่ำรวยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างกลับไม่ได้เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้นะครับแมรี่เดอนาโนนั้นเกิดล้มป่วยลงในปีคศ 1953 จนเธอเป็นอัมพาตพูดไม่ได้และหลังจากป่วยหนักไม่กี่วันนะครับเธอก็ได้เสียชีวิตลงโดยไม่ทันได้บอกสิ่งใดให้กับโนเอล เคอร์บูตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ภายหลังที่แมรี่เดอนาโนเสียชีวิตลงแล้วโนเอล เคอร์บูกับครอบครัวก็ได้ตั้งใจปักหลักอยู่ที่เรนเลอชาโตต่อไป ในหนังสือ The Holy Blood and the Holy Grail นะครับของไบเจนลีและก็ลินคอนนะครับได้ระบุถึงสิ่งที่บันทึกอยู่บนแผ่นหนังทั้ง 4 แผ่นซึ่งพระโซนิเยพบตรงฐานของเสาหินในโบสถ์นั้นบอกว่าเรนเลอชาโตแห่งนี้ก็คือที่ตั้งของสุสานของสองกษัตริย์คือกษัตริย์ดาโกเบิร์ตที่ 2 กับกษัตริย์ไซออน นอกจากนี้บันทึกยังได้บอกถึงเรื่องราวอื่นๆนะครับที่ถือเป็นเรื่องซึ่งอาจทำให้ความเชื่อต่างๆที่เคยเชื่อกันเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเยซูตามที่ได้กล่าวในไบเบิลเปลี่ยนแปลงไปจนหมดสิ้นก็เป็นได้ อาจจะว่าเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าที่นำความร่ำรวยมาสู่พระซูนิเยนะครับเมื่อเขานำความลับนี้ไปแลกกับทรัพย์สินที่ได้มาอย่างเป็นปริศนากับทางคริสตจักรที่โรม เรื่องนี้เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะครับเนื่องจากตัวการทั้งหมดไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วนะจึงไม่อาจขุดหลักฐานใดๆมายืนยันได้ ส่วนเรื่องของสองกษัตริย์นี้มีความสำคัญอย่างไร จึงสามารถทำให้คริสตจักรนั้นยินยอมทำตามคำขอได้คือตามที่เชื่อกันก็คือดาโกเบิร์ตที่ 2 นั้นก็คือกษัตริย์แห่งราชวงศ์เมโรวิงเจียนในยุคศตวรรษที่ 7 นับเป็นราชวงศ์ชาวแฟรงก์กลุ่มแรกนะครับที่เข้ามาปักหลักในฝรั่งเศสส่วนไซออนนั้นหมายถึงภูเขาซีออนนะครับที่ตั้งของเยรูซาเล็มนะอันเป็นจุดกำเนิดของศาสนาคริสต์และการกล่าวถึงกษัตริย์แห่งไซออนไว้เช่นนี้ถูกตีความกันว่าหมายถึงกษัตริย์แห่งศาสนาคริสต์นั่นก็คือพระเยซูนั่นเองที่เรามักจะเรียกพระองค์ว่าเป็นราชาแห่งราชาหรือ King of King ส่วนการที่ชื่อของทั้งสองคือดาโกเบิร์ตที่ 2 กับไซออนซึ่งระบุว่าถูกฝังอยู่ใต้พื้นดินของเรนเลอชาโตนั้นแผ่นหนังผืนดังกล่าวระบุถึงสายพงของราชวงศ์เมโรวิงเจียนด้วยว่าดาโกเบิร์ตที่ 2 ก็คือผู้ที่สืบเชื้อสายมาจากซาร่าที่เชื่อกันว่าเป็นสายเลือดของพระเยซูซึ่งซาร่าได้อภิเษกกับกษัตริย์องค์หนึ่งในราชวงศ์เมโรวิงเจียนนะครับจนกระทั่งสืบสายมาจนถึงดาโกเบิร์ตที่ 2 ซึ่งขึ้นเป็นกษัตริย์ในช่วงศตวรรษที่ 7 จากนั้นก็สืบเชื้อสายมาจนถึงซิกเกอร์เบิร์ตที่ 4 แต่การไล่เลียงพงพันธุ์ของ สายราชวงศ์นี้บนแผ่นหนังไม่ได้สิ้นสุดลงที่ซิกเกอร์เบิร์ตที่ 4 เท่านั้นนะ แต่ยังไล่ไปถึงทายาทที่สืบต่อจากซิกเกอร์เบิร์ตที่ 4 ลงไปอีกจนไปหยุดอยู่ที่ชื่อตระกูลตระกูลหนึ่งที่มีอยู่จริงในปัจจุบัน เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องสั่นสะเทือนต่อความเชื่อของชาวคริสต์อย่างแน่นอนนะครับ เพราะถ้าหากเรื่องนี้เป็นไปตามที่มีการกล่าวอ้างกันออกมาเช่นนี้ หมายความว่าสายโลหิตศักดิ์สิทธิ์ยังคงมีการสืบทอดมาจนถึงคนในรุ่นปัจจุบันอย่างนั้นหรือ แต่เบเจนลีและก็ลินคอนยังไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้นะครับ ยังคงตั้งทฤษฎีขึ้นมาอีกทฤษฎีหนึ่งว่า กษัตริย์แห่งไซออนที่กล่าวถึงอาจเป็นได้ทั้งผู้สืบเชื้อสาย หรืออาจเป็นพระเยซูเองก็เป็นได้ ถ้าเรายึดตามทฤษฎีนี้ก็แสดงว่าเหตุการณ์ตรึงกางเขนของพระเยซูตามที่กล่าวไว้ในไบเบิลนั้นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริง และพระเยซูอาจไม่ได้สิ้นพระชนม์อยู่ที่เยรูซาเล็มนะครับ แต่ได้เดินทางมาถึงตอนใต้ของฝรั่งเศสพร้อมครอบครัว อันมีแมรี่แม็กดาลีน ซาร่า และก็คณะผู้ติดตาม และสิ้นพระชนม์ลงที่นี่เมื่อเข้าสู่วัยชรานะครับ และศพของพระองค์จึงถูกฝังอยู่ข้างใต้เรนเลอชาโตแห่งนี้ ถ้าเป็นไปตามทฤษฎีนี้ เรื่องนี้จะเป็นที่น่าหวั่นวิตกแก่ทุกฝ่ายขนาดไหน จะเกิดความโกลาหลแค่ไหนหากถูกเผยแพร่ออกไป จากทฤษฎีนี้นะครับไบเจนลีและก็ลินคอนอ้างว่ามีหลักฐานอย่างหนึ่งที่ทำให้เชื่อว่าพระซูนีเยนั้นก็พบในสิ่งเดียวกันนี้ ท่านจึงได้ซื้อภาพทำซ้ำของภาพวาดที่มีชื่อเสียง ซึ่งวาดโดยนิโคลัสปูแซง นักวาดภาพชาวฝรั่งเศสนะครับในยุคศตวรรษที่ 17 ที่ชื่อว่าคนเลี้ยงแกะแห่งอาคาเดีย เป็นภาพของชายเลี้ยงแกะ 3 คนนะครับกับหญิงนางหนึ่ง อยู่ตรงหน้าโลงหินโบราณแห่งหนึ่งที่มีข้อความภาษาละตินเขียนว่า แล้วข้าก็ไปสู่แดนสุขาวดี ซึ่งประเด็นสำคัญอยู่ที่ทิวทัศน์เบื้องหลังของภาพภาพนี้นะครับที่ดูคล้ายกับสถานที่แห่งหนึ่งที่ใกล้กับเรนเลอชาโตจึงมีการตั้งข้อสังเกตขึ้นว่านิโคลัสปูแซงซึ่งเป็นนักเล่นปริศนาเช่นเดียวกับลีโอนาร์โด ดาวินชีอาจทราบเรื่องนี้ด้วย จึงใส่ปริศนารหัสแฝงไว้ในภาพ เพื่อบอกเป็นนัยว่ามีบุคคลสำคัญที่เป็นคนเลี้ยงแกะที่ถูกฝังอยู่ณบริเวณเรนเลอชาโตแห่งนี้ คนเลี้ยงแกะนี่หมายถึงคนที่เรามักจะใช้อุปมาอุปไมยเรียกแทนตัวพระเยซูนะครับ นั่นแหละว่ามีคนเลี้ยงแกะที่ถูกฝังอยู่ตรงนี้นั่นเอง ส่วนเรื่องของสุสานหรือห้องลับใต้ดินที่เรนเลอชาโตนั้นก็เคยมีนักสำรวจกลุ่มหนึ่งนะครับได้นำเครื่องมือสมัยใหม่เข้ามาทำการสำรวจตรวจสอบชั้นใต้ดินบริเวณนั้นนะก็พบว่าชั้นดินบริเวณนั้นน่าจะมีห้องขนาดใหญ่หรืออาจเป็นโพรงถ้ำอยู่ลึกลงไปจากพื้นผิวดินหลายเมตรจริง แต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปทำการขุดค้นให้เป็นที่ประจักษ์ได้แต่อย่างละเอียด เนื่องจากสถานที่นั้นเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะครับและไม่มีผู้ครอบครองคนใดอนุญาตให้เข้าไปสำรวจ อาจเป็นเพราะต้องการให้สถานที่แห่งนั้นยังคงมีเรื่องราวให้เป็นที่กล่าวถึงไปเรื่อยๆ และเพื่อให้ความลับนั้นยังคงถูกปิดเป็นความลับไปชั่วกาลนานนั่นเอง เอาล่ะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวปริศนาลึกลับเกี่ยวกับสถานที่แห่งหนึ่งที่ชื่อว่าเรนน์เลอชาโตนะครับ ที่ว่ากันว่าอาจเป็นที่ฝังศพของพระเยซูนะ เรื่องนี้จะค่อนข้างยาวสักนิดนึงนะครับ ผมก็พยายามจะย่อให้มันสั้นลงแล้วนะ งั้นก็ขอขอบคุณหนังสือเรื่องเร้นลับโลกนะครับ World of Knowledge Series ที่ผมได้หยิบยืมข้อมูลมา คือเล่มนี้นะครับ เล่มนี้นะ ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ มาบอกกันหน่อยนะ คิดยังไง และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปละครับ สวัสดีครับ